กรมสรรพสามิตนะคะก็ขานรับมติครม.ส่งเสริมเอทานอลนะคะนำไปใช้ในอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพ เพื่อจะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตามยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยภาษีสรรพสามิตในการดูแลสิ่งแวดล้อมและสังคมค่ะ เรื่องนี้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะรับทราบแนวทางการส่งเสริมการนำเอทานอลไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นนอกเหนือจากการเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพและการผลิตสุราตามที่กระทรวงเสนอซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี สนับสนับสนุนนะคะการเปลี่ยนผ่านสำหรับผู้ผลิตเอทานอลในประเทศรองรับเป้าหมายการเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันเก้าร้อย สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกร้อยแปด ซึ่งนโยบายนี้จะทำให้เกิดการผลิตเม็ดพลาสติกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมลดการใช้ปิโตรเคมีจากเชื้อเพลิงฟอสซิลในการผลิตเมล็ดพลาสติกนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมสรรพสามิตบอกว่าภายใต้นโยบายนี้กำหนดให้ผู้ใช้เอทานอลต้องใช้เอทานอลที่ผลิตในประเทศก่อนเป็นลำดับแรกเบื้องต้นคาดว่าจะมีความต้องการใช้เอทานอลประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านลิตรต่อปีนะคะซึ่งนอกจากนี้เนี่ยประเทศไทยก็ยังมีการปรับกระบวนการผลิตนะคะเรื่องของการผลิตเป็นพลาสติกชีวภาพได้ทั้งหมด ห้า ล้านตันด้วยซึ่งจะช่วยสนับสนุนความต้องการเอทานอลมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านลิตรต่อปีทำให้เกษตรกรและผู้ผลิตนั้นมีความมั่นใจในการลงทุนการพัฒนาคุณภาพเอทานอลเป็นการตอบสนองต่อฉันทามติสากลในการลดการปล่อยก๊าซสู่ชั้นบรรยากาศด้วยค่ะ